สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับครูออยอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูออยจะมาสอนเรื่องผักต่างๆนะคะ เด็กๆชอบกินผักไหมคะ ผักมีประโยชน์มากเลยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะมีผักอะไรบ้าง คะน้า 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 ผักกาดขาว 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 แตงกวา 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 มะนาว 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 เปรี้ยวมากเลยค่ะ มะเขือเทศ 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 แครอท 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 หอมหัวใหญ่ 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 เวลาเราหั่น จะแสบตาจนน้ำตาไหลเลยนะคะเด็กๆ มะเขือม่วง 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 ฟักทอง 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 สีเหลืองๆนะคะ ข้าวโพด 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 เด็กๆดูทางนี้นะคะ ข้าวโพด ถั่ว ถั่วลิสง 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 เห็ด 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 คำสุดท้ายนะคะ ข่า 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 เด็กๆ คะ ให้เด็กๆ ไปทบทวนเรื่องผักด้วยนะคะ และผักเรายังสามารถที่จะไปทำอาหารให้อร่อยได้ และก็มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ